ตอนนี้เราอยู่กันใน Warframe นะครับ แล้วก็ในวันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับ น่าจะเป็นวันเดียวกันที่ผมลงคลิปด้วย เพราะว่าผมจะรีบทำรีบลงนะครับ เอ่อ มีกิจกรรมนะครับใน Warframe นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ กิจกรรมอันนี้มีชื่อว่า Operation อะไรวะ Rathuum มั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อนี้ไหมนะครับ ให้ของที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นของที่เอ่อโดยปกติแล้วจะ drop คือของที่ให้จากกิจกรรมมีหลายแบบมาก มีทั้งแบบที่ปกติแล้วจะ drop ยากนะครับ ทั้งแบบที่มีเฉพาะในอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ของที่แจกฟรี นั่นก็คือเอ่อ Orokin Reactor นะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะอยากได้นะครับ เอ่อมาเริ่มต้นก่อน กิจกรรมนี้ตอนเริ่มต้นปุ๊บนะครับอ้อกิจกรรมนี้มีอายุ สิบ วันนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยจะรีบลง แล้วก็ใครที่เห็นแล้วก็รีบทำตามนะครับ กิจกรรมนี้จะประกอบด้วยหลาย ๆ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยพอเรามาถึงปุ๊บเนี่ย มันจะ เอ่อ ผมหากันนะ จะเริ่มต้นที่อันนี้นะครับ เจ้าภารกิจนี้เนี่ยมี เอ่อ เป็นลักษณะของ arena นะครับ ก็คือเราจะเข้าไปสู้กับพวกของกินเนีย ยี่สิบห้า ตัว ถ้าเราฆ่าได้ ยี่สิบห้า ตัวเมื่อไหร่ก็คือเราผ่านนะครับ เริ่มต้นที่อันแรกก็คือจะเป็นเลเวล ยี่สิบถึงยี่สิบ นะครับ ทุกคนสามารถเล่นได้ แต่ว่าพอเราเล่นจบแล้ว สิ่งที่เราจะได้กลับมานั่นก็คือ Judgment Point นะครับ หนึ่ง แต้มนะครับ พอเราได้ครบ สาม แต้มปุ๊บ ตรงนี้จะเปิดนะครับ อย่างที่เขาเขียนนะครับว่าศัตรูจะเป็นเลเวล สี่สิบถึงสี่สิบ นะครับ Judgment Point ที่ต้องการคือ สาม แต้มนะครับ พอเล่นจบน่าจะได้ สิบ มั้ง ผมไม่แน่ใจคิดว่าอย่างนั้นนะครับ น่าจะได้ สิบ นะ สุดท้ายนะครับก็คือ เอ่อ อันที่ยากที่สุดก็คือ mission ของเลเวลที่สามนะครับ เป็นเลเวล หกสิบถึงหกสิบ นะครับ ต้องการอย่างน้อย สิบ แต้มนะครับ ที่เรามีอยู่กับตัวนะ แล้วก็เอ่อทุกครั้งที่เราเล่นผ่านเราจะได้ Judgment Point ยี่สิบห้า แต้มนะครับ พอเราผ่านอันนี้ปุ๊บ แล้วก็มีเอ่อ Judgment Point เกิน หนึ่งร้อย แต้มนะครับ ด่านนี้จะเปิดขึ้นมา ด่านนี้จะเป็น Assassination นะครับ ก็คือต้องสู้กับบอสนะครับ ต้องใช้ หนึ่งร้อย แต้มเพื่อที่จะเข้าไปนะครับ ทุกครั้งที่เราเล่นผ่านแล้ว เราก็จะเสีย หนึ่งร้อย แต้มนี้นะครับ แต่เข้าใจว่าตอนที่ชนะแล้วเนี่ย มันจะคืนแต้มให้เรา ห้าสิบ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันเป็นเหมือนโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่งนะครับ ก็คือเรามีอยู่ สองร้อย แต้มถูกไหม ฆ่าบอส สองครั้ง นั่นคือกับมา ร้อยหนึ่ง ก็เล่นต่อได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ เป็นส่วนที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเจ้าสาม mission อันแรกนี้เนี่ย จะมีเอ่อ mod ที่ drop ให้ตอนที่เป็นเอ่อไม่ใช่ drop สิ เอาใหม่ เป็น mod ที่ให้เป็นรางวัลตอนจบภารกิจเนี่ย ที่อาจจะหายากนะครับ ในหลายอันเลยนะครับ ก็สุ่มไปทั้งสามระดับนี้จะให้ mod ที่ไม่เหมือนกัน เพราะงั้นผมจะขึ้นภาพมาให้แล้วก็อ่านเอาละกันนะครับสำหรับใครที่เอ่อกด อ่านไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้ก็กด pause เอาไว้แล้วก็ค่อยๆอ่านกันแล้วกัน ส่วนการสู้บอสตรงนี้นะครับ พอเราสู้เนี่ย ตอนจบครับ เอ่อไม่ใช่ตอนจบสิต้องบอกว่าตอนเราชนะบอสนะมันจะ drop mod มา ซึ่งเราจะมองไม่เห็นว่ามันคือ mod อะไรนะครับ แล้วเราก็ออกมาดูตอนที่เอ่อจบภารกิจแล้วนะครับ ซึ่ง mod ตรงนี้น่าจะเป็น mod เฉพาะนะครับ เฉพาะอีเวนต์นี้ไปอีกสักพักใหญ่เลยล่ะ ก่อนที่เอ่อ ดี จะกลับมาขายใหม่นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครที่จะหาสามารถหาได้จากตรงนี้ จากนั้นครับพอผ่านตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยอันสุดท้ายจะเปิดนะครับ ซึ่งผมคิดว่า เอ่อน่าจะเป็นอะไรที่ เล่นกันแค่รอบเดียวมั้ง นั่นก็คือ arena อันนี้นะครับจะเป็น Endless นะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆ ไม่จบนะครับ ถามว่าเล่นแล้วได้แต้มไหม ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเอ่อมานับในส่วนนี้นะครับ นั่นก็คือ ต้องทำได้เกิน ยี่สิบห้า ตัวนะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถตายได้เลยนะครับ ตายปุ๊บ game over นะครับ แล้วก็เอ่อต้องฆ่าได้เกิน ยี่สิบห้า ตัว เราก็จะได้ Orokin Reactor ครับ แค่นั้นเอง หลังจากนั้นถ้าเกิดว่ากลับมาเล่นอีกได้ ร้อยสองร้อย ตัวก็ก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าแต้มก็ไม่ได้อะไรครับ เพราะงั้นก็น่าจะได้เล่นแค่รอบเดียวแล้วก็คงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ พอได้ครบร้อยแต้มก็มาตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราเคยเอ่อปลดล็อกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของ mission ที่สามพวกนี้นะ ถ้าปลดล็อกมาแล้วครั้งหนึ่งจะกลับมาเล่นอีกจำเป็นต้องมีสิบแต้มไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าเราดันไปตีบอสจนแต้มกลับเป็นศูนย์เนี่ยจะเข้าได้หรือเปล่า เพราะงั้น เพื่อความปลอดภัยก็เอ่อรักษาแต้มเอาไว้ให้เกินสิบอยู่เสมอ นะครับอ่ะทีนี้เราจะมาลองเล่นกัน เผื่อว่าใครจะเล่นตามนะครับ เป็นการสาธิตให้ดู ผมจะเล่นให้ดูในส่วนของ mission ที่สาม แล้วก็ส่วนของการ
It's round three.
สู้กับบอสนะครับ
The accused still live and the Tenno still fight. Color me disappointed.
จะเห็นว่าตอนเริ่มต้นมาเนี่ย เรามี Energy ศูนย์เลยนะครับ ซึ่งนั่นเป็นความวุ่นวายอย่างหนึ่งสำหรับผม
Executioners!
เพราะว่าผมพวก ใช้ Energy ในการต่อสู้ตลอดเวลา แต่ก็อย่างที่เห็นครับ มี drop ในด่านนะครับ สามารถหาเก็บได้
Strangled in your tubes. The executioners have fumbled. Typical.
ไม่ต้องกังวลถ้าเราจะมีตายบ้างนะครับ เพราะว่าเราก็ตายได้หลายรอบเช่นกัน เอาละเป็นโอกาสดีที่ผมจะปรับเสียงหูฟังลงสักหน่อย เพราะว่ามันดังมากนะครับ
The Tenno. I don't know. More.
จริงๆแล้วคลิปนี้ผมกังวลนิดหน่อยว่าเสียงผมจะอู้อี้ไหม เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะครับ หวังว่าเสียงจะเอ่อไม่ แย่เกินไปจนฟังไม่รู้เรื่องนะ สำหรับใครที่เล่นตั้งแต่วันแรกในกิจกรรมนี้นะ วันแรกจะยากกว่านี้มากนะครับ
Monkeys can't get enough!
แล้วก็เอ่อเหมือน ดี อี จะปรับลงมาให้มันง่ายนะครับ เพราะว่า อยากให้ผู้เล่นใหม่สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าดีนะ ถูกต้องแล้วนะครับที่ทำอย่างนั้น ผู้เล่นใหม่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษา ความสนุกของผู้เล่นเก่าไว้เช่นกัน จำได้ว่าตอนที่เล่นวันแรกเนี่ยศัตรูจะกรูกันเข้ามาเลยนะครับ อาจเป็นเพราะตอนนั้นเล่นหลายคนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้จะเข้ามาแค่ทีละสองนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามัน น้อยไปหน่อย มันทำให้ผมเสียเวลามากขึ้นในการ มองหาศัตรู เพราะผมไปไกลจากจุดที่ drop energy ไม่ได้นะครับ เนื่องจาก ผม มีแต่ตัวที่ต้องใช้ energy สู้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ระวังพวกกับดักวางพื้นด้วยนะที่มันเป็นช็อตไฟฟ้านะครับ พวกนั้นเนี่ย มีการโจมตีเป็นแบบเอ่อ magnetic ซึ่งจะทำให้ drain energy ทั้งหมดของเราออกไปนะครับ หรือคนอื่นอาจจะไม่กลัวผมไม่รู้นะ แต่ผมกลัวเพราะว่าผมต้องใช้ energy นะครับ ยิ่งถ้าเล่นหลายคนเนี่ย เจ้า energy orb พวกนี้เนี่ยต้องแย่งกันเก็บคนอื่นด้วยนะครับ จะ
Thing!
ลำบาก ขึ้นในการใช้
Going to make me do this myself?
skill
You're wasting the court's time, Tenno!
กดไม่โดน โอเค เจ้า mod ที่ drop ในด่านนี่เท่าที่ผมเห็นก็มีแต่ Fusion Core นะครับ มีทั้งสามระดับนะ ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะครับ แต่ mod ที่ดีจริงๆจะ drop เป็น reward นะครับ ตอนท้ายภารกิจ เพราะงั้นก็ไม่ต้องซีเรียสถ้าเกิดว่าเก็บ Fusion Core ในด่านไม่ครบ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ skill ดูด ของ carrier ก็ไม่ทำงานในนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องวิ่งเก็บกันเองนะ
What a performance! I can feel your
อืม ไม่ถึงซะงั้น จะจบแล้วครับ อีกสองตัวเท่านั้นนะ
You're wasting this torment's time.
โอเค สองตัวสุดท้ายครับ จบนะครับ
Another Tenno win! No, no,
ภารกิจมีแค่นี้ครับ สำหรับสาม mission แรกนะครับ ทั้งสามระดับ เพียงแต่ว่ามันให้ mod ตอนจบที่ไม่เหมือนกัน หรืออาจจะไม่ได้ mod เลยก็ได้นะครับ อย่างที่เห็นอันนี้สิ่งที่ผมได้คือเงิน ห้าพัน นะครับ ไม่คุ้มเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากได้แน่ๆก็คือแต้มนะครับ เอาละ ต่อไปเราจะไปตีบอสกันนะครับ เพื่อดูว่าบอสต้องทำยังไง สู้ยังไงนะครับ ผมจะขอเปลี่ยนตัวสักหน่อยเพื่อความง่ายในการโซโล่นะครับ โอเค จะเป็นอันนี้ อ่ะ มา ถ้าเกิดว่าใครที่ดูในหน้าตาภารกิจเมื่อกี้มันจะให้ของที่เหมือนกับแหวนหรือสักอย่างหนึ่งมานะครับ รู้สึกว่านั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปส่งให้กับ Syndicate ไหนก็ตามที่เราอยู่ในฝ่ายนะครับ เราจะได้เอ่อแต้มขึ้นมาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ หมื่นหรือแสน หมื่นมั้ง คงไม่แสนนะครับ
Tenno, you really want this? Fine, let's do this! Wake up, you gutsacks! The Tenno cheaters have decided to disrespect the rules of Rathuum and come after me directly! Should I show them what we do to cheaters?
แล้วผมเข้าใจว่าบอสตัวนี้ถูกปรับให้ง่ายลงด้วยนะ จำได้ว่าครั้งแรกที่เจอมันมันยากกว่านี้นะครับ หรือว่ามันปรับลงมาตามจำนวนคนเล่นในทีมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เป็นว่าตอนนี้ก็สามารถโซโล่ได้ครับ ถือว่าไม่ยากจน ไม่ยากจนขี้เหร่ ไม่ยากจนน่าเกลียดนะครับ เอาล่ะ ผมไม่ควรเสียเวลาตรงนี้ เราไปถึงบอสให้เร็วที่สุด แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเอ่อบอสตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเพื่อนอีกสามคนนะก็คือเป็นทีมสี่คนนะ แล้วก็ทั้งสี่คนเล่นเป็นนะครับ สามารถดูแลตัวเองได้ ผมคิดว่านี่เป็นด่านที่
I can tell you where I stand in an obelisk will be to have your tiny neck snapped by the Kayla the Day.
จะเล่นได้เร็ว มากๆกว่าการเล่นโซโล่นะครับ แต่โซโล่ก็ถือว่า ไม่ยากนะไม่ไม่ยากนัก นะครับ
That's why you're so eager.
ผมคิดว่าถ้าผมสามารถโซโล่ได้คนอื่นก็น่าจะทำได้เช่นกันนะนะ
I can appreciate and so does my audience.
กองเชียร์นี่ส่งเสียงเฮตลอดนะครับ โอเค เรามาถึง ห้องที่ เอ่อ เนี่ย เราต้องยืนบนนี้นะครับ ตรงที่มีแสงในอันแรกนะ แล้วก็ยิง อันที่มีแสงเช่นกัน โอเค ทีนี้ก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาข้างบนนี้จะยากขึ้นหน่อยละ
Snakes, you can be part of my story, but I don't think you'll like the ending.
นี่คือบอสนะครับ แต่ว่า เออมันจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะ เดี๋ยวมันก็จะหนีไปนะครับ แล้วเราก็ต้องทำอย่างอื่น
Come now, Tenno can't hit harder than that!
เนี่ย ไปอยู่นั้นเราจะยิงไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมี เอ่อ พวก missile อะไรพวกนี้ออกมานะครับ เราก็ต้องคอยหลบให้ ดีแต่ในกรณี
Come now, Tenno can't hit harder than that!
ที่ผมใช้ force ผมจะใช้ barrier กันเอาไว้นะ ซึ่งผมก็จะไม่ค่อยโดน damage นั่นแหละ พอพื้นมีแสงก็เหยียบครับ แล้วก็ยิง อันที่มีแสง ให้ครบ ทุกอันนะครับ ทุกด้าน
Oh, Snake, a couple more hits to the face and you'll look just like my audience.
โอเค แล้วก็มาต่อนะครับ
I'll be back right after these missiles!
อ่ะผมยิงติด <laughs> ยิงติด เอ่อ ฟอสของตัวเองแฮะ แบบนี้จะลำบากแฮะ ยิงติดฟอสตัว เอง
I'll be back right after these missiles!
โอเค ติดมุมมันหน่อยนึง แล้วผมคงจะหาเรื่องให้ตรงนี้หายไป หรือไม่ก็
Come on, Tenno! You're like a corpus drone with a dead battery!
ต้องมากางฟอสข้างล่างนะครับสี่อันเพื่อ ให้เอ่อ
You ain't getting no airtime!
skill ของฟอสหายไปนะ โอเค ขอ energy เพิ่มสักหน่อยนะครับ มา
Really now, Tenno, my rollerballs are sharper than you! Let's pick up where we left off!
โอเค ผมยืนตรงนี้น่าจะดีกว่า
Watch out!
อ้อ ไม่ได้สิ <laughs> ผมต้องเข้ามายิงข้างในนะครับ เพราะผมกางโดมเอาไว้ใช่ไหม โดดได้สูงดีมาก แล้วมันก็กลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ
Let's pick up where we
กางเพิ่มเพื่อความชัวร์นะครับ
This is my show, my audience! I call the shots! Who do you think you are?
โอเค
You can't kill me! I'm Kayla to Thane, damn it! I'm losing my patience, Tenno. No more playing!
เดี๋ยวโอกาสเพิ่มมาสักนิดหนึ่ง รอมันโดดเข้ามาดีกว่านะ โอเค โอเค แค่นั้นนะครับ บอสก็จะตาย แล้วก็จะ drop mod เห็นปะ แต่ว่ามันจะไม่บอกว่า mod อะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะไปตามทางของเรานะครับ ผมเดาว่าเป็นทางซ้าย เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดแผนที่นะ
Nicely done, Tenno. Defeating Kella in front of her audience will show all Grineer that there is another way.
โอเค แค่นี้ก็จบภารกิจนะครับ สำหรับ เอ่อ อีเวนต์นี้ ก็น่าจะมีแค่
They won't be bothering us anymore.
นี้เท่าที่ผมรู้นะ
Let's get out of here.
เนี่ยครับ มันก็จะ drop มา ซึ่งก็จะเป็น mod เฉพาะของปืนนะครับ ได้ซ้ำอีกต่างหากผมได้แล้ววันนี้นะครับ นั่นแหละนะครับ ก็ เอ่อ ผมไม่รู้ว่าดีทุกอันไหม แต่ว่าคุ้มค่าแก่การสะสมเพื่อเก็งราคาในอนาคตนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ เอ่อ ได้ดูคลิปในช่วงที่ยังมีอีเวนต์อยู่ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ไม่ยากแล้วก็ อืม ไม่เชิงว่าผู้เล่นใหม่สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่มีทีมก็เป็นไปได้นะครับ โอเค พักไว้แค่นี้นะครับ สุดท้ายก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยสำหรับเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่ม หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ จะกลับมาทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ